วิครานมาทำอะไรเนี่ย
เมื่อวานแกหนีไปเพื่อเอาตัวรอด แล้ววันนี้แกยังกล้าดีโผล่หน้ามาที่นี่อีกเหรอ ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่วันนี้แกจะต้องตาย
โอ้ยังงั้นเหรอ แกอยากจะฆ่าลูกเขยตัวเองเหรอ แน่ใจเหรอ เดี๋ยวลูกสาวแกก็กลายเป็นม่ายหรอก
เฮ้ยลูกเขยอย่างนั้นเหรอ แกไม่ควรเรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อนใครด้วยซ้ำ อย่ากล้าพูดชื่ออลิชาอีกนะวิคลาน
<laughs> แกนี่เย่อหยิ่งเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนเลย อากี้เอ้ย ลูกสาวแกน่ะเป็นเมียฉันนะ ฉันมีสิทธิ์ ในบ้านหลังนี้ฉันไม่ต้องให้ใครมาอนุญาตฉันทำอะไรทั้งนั้นนั่นละนะ
นี่เลิกบ้าสักทีเถอะนะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งกับบ้านเราครอบครัวเราหรือว่าอลิชา ถ้ายังกล้าพูดถึงอลิชาอีกแล้วก็ ฉันนี่แหละที่จะเป็นคนจัดการคุณเองคอยดู
ใจเย็นใจเย็น Guddan เรามาพูดกันดีๆอย่างที่เขาเรียกอะไรนะ
ชิล
อ๋อใช่ชิลชิลก่อนนะ ฉันพูดดีๆจะมาทำร้ายฉันทำไมกันเล่าฮะ ฉันคิดเอาไว้แล้ว ฉันเอาอะไรบางอย่างมาด้วย อยากจะเจอไหมเซอร์ไพรส์ของฉันอยากเจอหรือเปล่าล่ะ <laughs> ใครอีกล่ะเนี่ยหรือว่าไวชาลียังไม่ตายอ่ะ
มาอะไรกัน ตายก็คือตายนั่นแหละนะ
ก็คงงั้นน่ะแต่ว่า โอ้เข้ามาเลย
นี่อะไรกัน
ขอบใจ จดหมายรักละมั้ง
เลิกไร้สาระได้แล้ววิคลานบอกมาว่านี่คืออะไรกันแน่
เอาแต่ตะโกนอยู่ได้ โมโหอะไรนักหนาเนี่ย เอาเถอะ เอาไว้ค่อยว่ากันฉันไม่มีเวลา เพราะว่าเอกสารที่นายถือคือเอกสารที่ดินที่ Guddan โอนให้กับอลิชาไง และตอนนี้มันเป็นของฉัน สมบัติสุดของแกก็เป็นของฉันด้วยนะเป็นเหมือนกัน
อย่ามาพูดว่าบ้านะวิคลาน ฉันไม่ได้เซ็นอะไรทั้งนั้น
ทำไมไม่ดูตัวเองใส่คอนแทคเลนส์หน่อยไหม จะได้เห็นลายเซ็นของตัวเองอ่านสิว่าตอนนี้บ้านนี่ เป็นของวิครานวิครานโก จำได้ไหมเราเคยตกลงเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกัน <laughs> แล้วนายก็เซ็นเอาไว้ตอนนั้นน่ะล่ะ เอาอากินายเออช่วยเซ็นเอกสารนี่หน่อยนะมันเป็นสัญญาที่เราจะได้เริ่มเป็นหุ้นส่วนกันนะนะ
<laughs> ก็ดีนะเราเป็นเพื่อนรักกันแถมยังได้ทำงานด้วยกันอีกเหมือนสตีฟ จ็อบส์กับบิลเกตไงเอาล่ะเออเซ็นตรงไหนดีล่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอ
อ่านมันก่อนสิ
จะอ่านทำไมเล่าฉันไว้ใจนายไม่เป็นไรหรอกนะ
อ๋องั้นเซ็นเลยตรงนี้นะ
แกหลอกให้ฉันเซ็นเอกสารอย่างนั้นเหรอ
ไม่ คิดดีๆ ฉัน บอกให้แกอ่านแล้ว แต่แกบอกว่าเชื่อใจฉัน ความประมาทของแกนั่นแหละทำให้แกต้องเจออะไรอย่างนี้ รู้ไหม แล้วทำไม ถึงฉันหลอกแกแล้วทำไม เราน่ะ ไม่ได้เล่นเกม นี่ไม่ใช่เกมแต่เป็นสงคราม สงคราม เรากำลังสู้สู้รบกันและคนเก่งเท่านั้นที่จะชนะ
ไม่ละอายหรือยังไงกันฮะ ฉันดูแลนายเหมือนลูกชาย แต่นายมาหลอกพวกเราแบบนี้ นายทำลายความไว้ใจของเราทำร้ายอักชัดที่รักแกเหมือนพี่ชาย
ย่าจะไปคุยกับคนชั่วๆแบบนี้ทำไมกันล่ะคะ กับเพื่อนของตัวเองแท้ๆยังทำอะไรแบบนี้ได้ลง ถ้าคุณกล้าจริงแล้วก็ก็มาสู้กันซึ่งหน้าสิไอ้หน้าไม่อาย
ไม่ Guddan อย่าทำแบบนี้ เธอกับแม่ไม่มีทางยุ่งกับคนชั่วแบบนี้ได้หรอก วิคลานแกจำได้ไหม ตอนที่บอกว่าบ้านนี้เป็นของฉันแต่ครอบครัวนี้เป็นของแม่ฉัน
ใช่
จากวันนี้ บ้านนี้จะเป็นของแก และฉันจะพาครอบครัวฉันไปอยู่กับฉันด้วย แล้วสิ่งที่ฉันเสียไปฉันสร้างใหม่ตอนไหนก็ได้ ไม่มีปัญหาสำหรับฉันอยู่แล้วครอบครัวฉันเท่านั้นที่สำคัญที่สุด ฉันมี Guddan อยู่ข้างๆ ฉันจะพาทุกคนไปกับฉันด้วย แต่ว่าแกมันตัวคนเดียวและจะตัวคนเดียวตลอดไป
นี่เขาจะพาทุกคนไปด้วยเหรอ นี่เอเจบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะ หวังว่าเขาจะไม่นับเราด้วยนะ ฉันน่ะอยากจะอยู่ที่นี่น่ะ ฉันฉันอยากจะได้บ้านหลังนี้ ฉันไม่ไปไหนอ่ะ
เธออยากจะอยู่นี่กับวิคลานงั้นเหรอ
เออใช่ ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ ฉันอยากจะได้บ้านหลังนี้ เธอสองคนจะไปก็ไปเลยไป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 
จะให้ฉันไปทำไม ฉันจะอยู่นี่ฉันมีสิทธิ์นะ เมียจ๋าเธอจะไปไหนก็ไป
เธอสองคนหุบปากนะ
จะ
พูดมากแบบนี้ฉันจะประสาทเสียเอา
ไปกันเถอะทุกคน เราจะไปจากบ้านนี้กันตอนนี้เลย เก็บกระเป๋าได้แล้ว
เก็บกระเป๋าเหรอจะให้ใครเก็บฮะ แกเอาอะไรไปไม่ได้ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัวของแกเลย ไหนว่าครอบครัวมีค่านัก ก็พาไปเลยสิ แต่ทุกอย่างในบ้านนี้เป็นของฉันของฉัน
ทุกอย่างเป็นของแกสินะ งั้นก็เอารองเท้าฉันไปด้วยเลยสิ ฉันเอามาตบหน้าแกด้วยดีไหม
Guddan
แบบนี้ละดีแล้ว
ไม่ Guddan เราจะไม่เอาตัวไปเกลือกกลั้วกับคนสารเลวแบบนี้
ไอ้คน
สารเลว
ปล่อยมันไป
สารเลว
ให้มันอยู่กับของนอกกายพวกนี้ไปเถอะเพราะคนแบบนี้ไม่มีทางมีความสุขได้หรอก ไปกันได้แล้วทุกคน Guddan ไปกันเถอะ แม่ครับ ไปได้แล้วอลิชา
ไปกันเถอะ
นี่ ฉันไม่ไปหรอกไป
จะพาอลิชาไปไหนอลิชาน่ะเป็นเมียของฉัน
วิคลานปล่อยมืออลิชาเดี๋ยวนี้
เราสาบานว่าพิธีแต่งงานกันแล้ว แล้วฉันจะปล่อยได้ยังไง
ฉันบอกว่าปล่อยไม่งั้นฉันฆ่าแกแน่วิคลานปล่อยมือ
ถ้าอยากจะอยู่กับลูกสาวนะก็อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> อืม จะอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่ไม่ใช่ฐานะพ่อตาเป็นฐานะคนใช้ ฉันเป็นเจ้าของบ้าน ฉันต้องการคนใช้ทำความสะอาดบ้านนี้ที่นี่ให้อาหารฟรีด้วยนะดูแลบ้านให้ฉันดีไหม
ฉันเลยอยากจะเอารองเท้าฟาดหน้ามันจริงๆเลยมันไม่เรียนรู้หรอกแบบนี้
ไม่เด็ดขาด
มันน่าจะโดนนะ
Guddan ไม่นะ
เฮ้ยอย่ามาห้ามสิ
ขอร้องละ
ไอ้เลวเอ้ย
ถ้าเอารองเท้ามาตบลูกเขยก็สังคมจะประณามเอานะ เธอไม่ใช่แค่เมียของเพื่อนรักฉันแต่เป็นแม่ยายฉันด้วย
นี่เลิกปากมากได้แล้วนะ
มันเป็นหน้าที่ของแม่ยายที่ต้องให้ลูกเขยมีความสุขสิถูกหรือเปล่า
ลุงคะ
เอาละก็แล้วแต่ เลือกเอาว่าจะไปก็ไปหรือว่า อยากจะอยู่กับลูกสาว ก็ไปหยิบไม้กวาดแล้วมากวาดบ้าน จำไว้อีกอย่าง ถ้าจะอยู่ต่อก็อย่าลืม ฉันน่ะเป็น เจ้าของบ้านนี้ และมีอำนาจออกคำสั่งทุกอย่าง ทุกคน ต้องทำตาม คำสั่งที่ฉันต้องการ ฉันนี่แหละวิคราน วิครานโกผู้มีสิทธิ์ในบ้านนี้ ฉันเป็นเจ้านายทุกคน
วิคลานเพราะความแค้นของแกมันทำให้แกบ้าไปแล้ว แกคิดว่าแกจะขังอลิชาไว้ในบ้านนี้ได้ทำกับครอบครัวฉันเหมือนคนใช้อย่างนั้นเหรอแล้วฉันจะยอมอยู่เฉยได้เหรอแกคงบ้าไปแล้ววิคลานฉันไม่ยอมอยู่แล้ว แกมันบ้าไปแล้วแกมันบ้าจริงๆวิคลานฉันจะไปจากบ้านหลังนี้ ฉันกับ Guddan และอลิชา กับครอบครัวของฉันจะทำอะไรก็ทำฉันไม่สน ถ้าแกอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดเลย ทุกคนออกไปได้แล้วมาดูว่าใครจะกล้าหยุดฉัน ไปได้แล้ว
อยู่ต่อเถอะอากี้ อยู่ต่อเถอะ ความรักที่แกให้ลูกสาว หัวใจเขาความเป็นพ่อจะหยุดแก อยากรู้ไหมว่าทำไม ก็รอแป๊บหนึ่งนะ ไม่นานทุกคนคงจะมาแล้วล่ะ เข้ามาเลยคุณตำรวจยินดีต้อนรับจัดการเลยครับจัดการทุกคนเลย
คุณตำรวจครับ นี่คุณมาทำอะไรเหรอ
คุณเอเจคะเรามาเพื่อมาจับคุณอลิชาโกค่ะ
อะไรนะ นี่อลิชาไปทำอะไรงั้นเหรอ
อลิชาต้องข้อหาหลอกเขาแต่งงานสามีเธอวิครานแจ้งความเอาไว้นะคะว่าอลิชาหลอกเขาให้แต่งงานแบบไม่สมยอมแล้วอลิชายังโดนฟ้องว่าเธอทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจเขา และมันก็เป็นคดีรุนแรงนะคะเราต้องลงมือค่ะ ยังไงแล้วเราจะละเว้นไม่ได้เลยค่ะ จับตัวเขาเลย
นี่เดี๋ยวก่อนสิอลิชา
นี่อย่าได้ทำร้ายอ
นี่ปล่อย
คุณตำรวจฟัง
ลิชานะปล่อยเธอ
ปล่อยนะ
ผมก่อนสิปล่อยเธอไปนะคุณ
ทำอะไรเนี่ย
นี่ปล่อยสิ
ตำรวจ เธออายุแค่สิบแปดเอง
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
นี่คุณอย่าทำแบบนี้นะครับขอร้องละเธอยังเป็นเด็กอยู่นะครับขอร้อง
นี่ฟังฉันก่อนสิอลิชาไม่ผิดนะคะเธอยังเด็กอยู่ทำอะไรเนี่ย
ขอโทษทีนะคะ
นี่ปล่อยสิพ่อคะหนูไม่อยากจะไปไหนหนูขอละช่วยหนูด้วย
คุณตำรวจฟังก่อนสิเราต้องมีทางออกสิ
เข้าใจหน่อยนะคะมันเป็นคดีรุนแรงค่ะ ฉันจะต้องลงมือเราจะต้องพาเธอไปเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหมคะ
มันต้องมีทางออกสิคุณตำรวจเราพร้อมจะทำทุกอย่างนะปล่อยอลิชาเถอะครับขอร้อง
มีทางออกนะคะ
เรายอมรับต้องทำยังไงครับ
ทั้งหมดไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณแต่อยู่กับคุณวิครานเขาเป็นคนแจ้งความค่ะ และมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ที่จะถอนแจ้งความได้นะคะทั้งหมดมันก็เท่านี้เอง ขึ้นอยู่กับคุณวิคราน
ดีมากคุณตำรวจแนะนำได้ดีจริงๆเลย ผมเคยคิดว่ากฎหมายไม่มีประโยชน์แต่คุณก็หาทางออกให้กับเราได้นะเยี่ยมจริง แต่ว่าพ่อตาของผมเขาดื้อดื้อมากๆ
วิคลานขอร้องอย่าทำแบบนี้เลยฉันขอร้องถอนแจ้งความซะวิคลาน
พอ หยุดเลย ฉัน ไม่ต้องการให้นายพูดอะไร ยอมรับซะเถอะ แค่ทำตามที่ฉันขอ หลังจากนั้น ฉันถึงจะยอมถอนแจ้งความ
ฉันยอมค่ะ เราจะทำตามทุกอย่าง
โอ้ ตกลงแล้วสินะเยี่ยมถ้าพ่อแม่ยอม ผมก็ไม่มีปัญหาเอาละคุณตำรวจปาริชาได้ผมจะ ไปสถานีตำรวจพรุ่งนี้เพื่อถอนแจ้งความ เรื่องง่ายๆ
โอเคค่ะแล้วแต่เลยค่ะ ถอดกุญแจมือ
หวังว่าจะรู้นะ ฉันสามารถส่งอลิชาไปยังคุกที่น่ากลัวได้ทุกเมื่อ พ่อแม่ทุกคนยอมตาย ได้เพื่อลูกตัวเองแต่แกไม่ยอมเป็นคนใช้เหรอ งั้นก็ฟังให้ดี ฟังเมียแกแล้วยอมรับเงื่อนไขฉันซะแกน่ะเสียทุกอย่างไปแล้วยังจะเสียลูกสาวไปอีกหรือยังไง งั้นก็มา เริ่มจากเช็ดรองเท้าให้ฉันซะ ถ้าไม่อยากทำก็พาลิชาเข้าคุกไปได้เลย
นี่กล้าได้ยังไงเนี่ย
เราต้องคิดถึงอลิชาก่อนนะ Guddan
แต่ว่าลุงคะ
เราต้องคิดถึงอลิชาเราจะปล่อยอลิชาไม่ได้ใจเย็นก่อนนะขอร้องขอร้องละ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
โอ้เยี่ยมจริงๆวิครานเนี่ยกล้ามากเลยนะ
หวังว่าจะจำได้นะว่าเราตกลงกันแล้ว เราทุกคนจะปกป้องอลิชาจากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แค่นั้นแหละ ได้เวลาจะทำตามสัญญาของเราแล้ว Guddan
ใช่เลยแกพูดถูก เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ แม่ยายมีหลายอย่างที่จะตามมาหลังการแต่งงานกับคนที่แก่กว่า คนเรา จะฉลาดขึ้น เรียนรู้จากอักชัดซะ แล้วก็ไปสอนลูกสาว บ้าๆของเธอด้วยนะ
เรากำลังซวยเพราะเชื่อใจ คนอย่างแกนี่แหละ เรารักแกเหมือนลูกชาย แต่แกมันเนรคุณ
ใช่เนรคุณ ผมก็เหมือนกับงูงูมันอันตราย การแก้แค้นคือทุกอย่างนั่นแหละและมีคนเดียวที่ผิด อักชัดจินดาวคนนี้ ตอนนี้ได้เวลาที่แก จะชดใช้กรรมแล้ว วันที่แกแพ้ก็จะมาถึง จากวันนี้นับถอยหลังวันแพ้ได้เลย